สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับ อ่า เป็นของแบรนด์เดียวกับตัวนี้ครับ แบรนด์ viveperfume นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้ sample มานะ จากพี่ พี่คนหนึ่งนะครับ ที่ใจดีมากเลยเอามาส่งมาให้ผมเลยนะครับ พี่กิตติชัยสิริเพชรสมบัตินะครับ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ก็มันจะเป็นตัวกลิ่นนี้ครับ etpuisjefume นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบรนด์ของ viveperfume เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครได้ดูรีวิวอันเก่าของผมนะ ที่ผมรีวิวไว้จะเป็นตัวตัว Whispers of the Wood นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ ก็ search ที่เพจเขาได้เลยครับ ไม่ไม่ทราบนะครับ ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่า แล้วก็ต้องจองต้องอะไรยังไงนะครับ แต่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ สอง ประมาณประมาณนะ ประมาณ สองพันห้าร้อย ไม่แน่ใจนะ ต้องไปถามดูอีกที ก็ขนาดเขาจะเป็น ห้าสิบ มิลนะครับ โอเค เรามาดูเรื่องกลิ่นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมฉีด ขอฉีดดมเลยแล้วกันคือกลิ่นเปิดของเขาอ่ะ ผมต้องดมหลายๆครั้งนะถึงจะรู้ว่ามันมีกลิ่นอะไรบ้าง ซึ่งตอนเปิดเนี่ย ถ้าใน ใน ในเพจเขาบอกว่ามันจะมีพวกเบอร์กามอต มีอะไรอย่างเงี้ย มีคาร์ดามอม มีแอปเปิลนะครับ แต่ผมไม่ได้กลิ่นเบอร์กามอตนะ คือจมูกผมอาจจะรับกลิ่นอื่นได้ได้แน่นกว่า คือเป็นกลิ่นแอปเปิล กลิ่นคาร์ดามอมเนี่ยได้กลิ่นนะครับ แล้วก็มันเปิดแบบ เอ่อ หอม หอม fruity อ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแนวนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่าผมว่ากลิ่นเนี่ย กลิ่นเปิดนะ เฉพาะกลิ่นเปิดนะ มันออกมา fruity fruity เลย แล้วก็เสร็จแล้วในช่วงหนึ่งผ่านไปเนี่ย กลิ่นของเหมือนน้ำผึ้งเนี่ย น้ำผึ้งแล้วก็ยาสูบเนี่ยนะครับ จะออกมา ออกมาเพิ่มขึ้น โอเคครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของเขาบอก dry fruit มีวานิลานะครับ เอาวานิลาผม ผม ผมไม่ได้กลิ่นขนาดนั้นนะ แต่ dry fruit อะได้ มัน มันก็ออกมาแนว fruity อยู่แล้วนะตอนแรกอะ อาจจะเป็นกลิ่นนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีหลังจากที่ใช้ไปอีกสักพักนึงเนี่ย เอ่อ มันจะมีกลิ่น กลิ่นเหมือนสาบๆนะครับ Animalic ของที่เขาบอกว่า Castoreum นะ มีครับ มี คือกลิ่นสาบนี่เป็นยังไง มัน มันเหมือนกลิ่นสาบแบบ เออมันไม่ได้สาบฉุนนะ มัน มันแบบว่าเหมือนกับ พูดไม่ถูกอะแต่มันรู้สึกได้อะว่ามันเป็นกลิ่นสาบแต่มันไม่ได้เป็นสาบฉุนอะคือผมเคยได้กลิ่นอย่างเงี้ยแบบพวกแบบ suede อะหรือพวกชะมดอะก็จะมีกลิ่นแนวเนี้ยมันเป็นกลิ่นแนวเดียวกันอะคือ animalic เขาเรียก animalic นะ แล้วก็ในโน้ตเขาก็จะมีบอกว่ามี cedarwood นะครับ แล้วก็ musk musk ได้กลิ่นครับ แต่ว่า cedarwood ผมไม่ได้กลิ่นนะ ยังจับไม่ได้หมดนะ แต่ว่า เอ่อกลิ่นหลักๆของเขาเลยเนี่ย ที่ผมได้กลิ่นเนี่ย พอผ่านช่วงเปิดไปแล้วมันจะเป็นนี่เลยครับ น้ำผึ้งแล้วก็ยาสูบ แล้วก็กลิ่น castoreum ที่ออก animalic นะ คือชื่อของของเขาเนี่ยเอ่อ Et puis je fume เนี่ยมันมันแปลว่าและแล้วฉันก็สูบบุหรี่หรือยังไงเนี่ยประมาณเนี้ยและแล้วฉันก็สูบบุหรี่ ซึ่งเท่าที่อ่านคร่าวๆนะ มันเป็นเหมือนชื่อเพลงหรือชื่อเนื้อเพลงของเขาอะครับ ของฝรั่งเศสเอ่อมันให้อารมณ์แบบไหนคือกลิ่นเนี้ยมันให้อารมณ์แบบยาสูบน้ำผึ้งแล้วก็มีกลิ่นสาบๆแบบอืมมันเป็นแนวยั่วนะ คือคือตัวเนี้ยเป็นแนวยั่วแบบยั่วเลยอะเป็นยั่วที่ดมง่ายด้วย คือตอนที่ผมดมเนี่ย พอกลิ่นสาบๆมันออกแล้วเนี่ย มันเชื่อมโยงผมไปถึงน้ำหอมดังแบรนด์หนึ่งนะครับ niche brand Kilian นะครับอืม Back to Black นะครับ ซึ่งก็จะมีน้ำผึ้งมียาสูบนะครับ แล้วก็มีกลิ่นสาบๆนะ Back to Black เนี่ย แต่ตัวนี้ใช้ง่ายกว่า Back to Black สำหรับผมนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะเอ่อใน Back to Black เนี่ยผมใช้แล้วมันเป็นกลิ่นสาบแบบ มันสาบเกินไปอ่ะ คือหลายคนอาจจะชอบนะ แต่ผมผมว่ามันมันสาบดิบเกินไปแล้วมันทำให้อารมณ์แบบ มัน dark ไหมเออมัน dark แต่มัน ผมไม่เข้าใจว่ามันหอมยังไงนะเอออันนี้ผมยังเข้าไม่ถึงนะกลิ่นดิบดิบดิบสาบๆของ Back to Black นะ ซึ่งใครหลาย ๆ คนชอบนะครับ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่สามารถกระตุ้นอารมณ์อะไรของเขาได้นะครับ แต่ว่าของผมมันไม่ไม่ได้กระตุ้นอะไรผมนะ แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือดีดีแบบคือเข้าถึงง่ายครับ กลิ่นถามว่าเขาซับซ้อนไหมมันไม่ได้ซับซ้อนมากขนาดนั้นนะ คือดมแล้วเนี่ยเราจะรู้โน้ตหลัก ๆ ของเขาเนี่ย มันทำให้อารมณ์เราเข้าไปถึง ไปถึงตัวของตัวพระเอกของเขาเนี่ยได้หลายตัวนะครับ แล้วก็ดมหลาย ๆ ครั้งมันก็ไม่ได้เบื่อเลยนะ คือมันเป็นกลิ่นที่ทำให้ดมแล้วรู้สึกอารมณ์ดีอะครับ มันมันมันสดใสนะ มันมันไม่ dark นะ มันไม่เหมือน Back to Black นะ อันนั้นอันนั้น dark แต่อันนี้มีสาบนิด ๆ แต่มัน มันเป็นกลิ่นยั่วที่ สดใสแล้วก็มันเป็นมันน่าจะเป็น Unisex นะ แต่ผมว่ามันเอนไปทางผู้หญิงใช้จะเหมาะเหมาะกว่า คือถ้าผู้หญิงใช้กลิ่นเนี้ย คือรู้เลยอะว่าว่าคุณใช้เพื่ออะไรสำหรับผมนะ คือกลิ่นมันค่อนข้างไปในทางนั้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็ความทนเนี่ย ที่ผมลองมาเนี่ย ตัวเนี้ยทน สิบ ชั่วโมงบวก สิบ ชั่วโมงบวกนะ คือสมมุติใช้นอนตื่นมาได้กลิ่นนะครับ แล้วแต่กลิ่นที่เขาอยู่เนี่ย กลิ่นที่ชัดๆเลยนะ ตอนแบบตื่นมาสมมุติว่าใช้ไปนานแล้วนะ กลิ่นที่ชัดเลยจะเป็นกลิ่นสาบครับ กลิ่นสาบเนี่ยจะติดชัดๆเลย มันจะเป็นกลิ่นสาบๆแบบหนังๆแบบ มันไม่ใช่กลิ่นหนังนะสิพูดผิด มันเป็นกลิ่นสาบสาบ animalic แหละ อืม มันมีทั้งมัสนะนะมัส แล้วก็มีทั้ง Castoreum อะ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าลองเลยนะ อันนี้ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้หน้าม้าเลยนะครับ อันเนี้ยผมชอบมากกว่า Back to Black นะ ซึ่ง Back to Black นะแพงกว่านี้ประมาณประมาณสามเท่า ถ้าตีมิลต่อมิลนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยดมง่ายเข้าถึงง่าย แล้วก็ไม่ไม่ได้ฟุ้งเวอร์จนขนาดว่าทำร้ายใครนะครับ คือถ้าใช้อะผมไม่ได้ผมไม่ได้เอาขวดขวดขวดจริงมาไงก็นั้นก็ไม่รู้ว่าสเปรย์ของเขาเนี่ยถ้าใช้แบบจากขวดขวดจริงเขาอะต้องกี่สเปรย์อันนี้ต้องไปลองเองนะครับอืมคำชมเนี่ยตัวเนี้ยแฟนผมได้กลิ่นเนี่ยเขาชอบนะ แฟนเขาชอบเลยอะว่าเออกลิ่นมันดีนะ ในขณะที่เขาได้กลิ่น Back to Black แล้วเขา <laughs> เขาเฉยๆนะครับ อันนี้เหมือนผมนะ อันนี้คือเขาเขารู้สึกเหมือนกับผมนะครับ เอ่อการฟุ้งของเขาฟุ้งดีนะอืมฟุ้งดี แต่ด้วยกลิ่นของเขาที่ว่าดมง่ายมันทำให้กลิ่นต่อให้ฟุ้งดี แต่ว่าผมไม่รู้สึกว่ามันแบบ ไม่รู้สึกว่ามันแน่นเกินไปหรือว่าไปแทงจมูกอะไรเลยนะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยทำได้ออกมาละมุน คือแอปเปิลนะกลิ่นออกมาชัดมากเลยนะ มันเป็นเหมือนแอปเปิลสดใสสดใสอ่ะ คือถ้าใครเคยใช้เลตันนะจะรู้ครับว่าแอปเปิลนะมันออกมา มันทำเพิ่มความสดใสให้กับกลิ่นยังไง ตัวเนี้ยก็จะเป็นแอปเปิลแบบนั้นเลยนะ แต่ว่าของของเลตันมันจะเป็นแบบ fresh แล้วก็มี spicy แบบซ่าๆมาเลยใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันจะไม่ได้ spicy แบบซ่าๆมันจะเป็นแบบเอ่อมีเป็น fruity แล้วก็หวานละมุนละมุนอื ซึ่งผมว่าดีเลยตัวเนี้ย คือแนะนำนะครับให้ไปลองนะครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้ครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรมาให้ดูมากมายเนาะก็กลิ่นก็ประมาณที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยแล้วเป็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าตัวเนี้ยใช้แล้วมีคำชมอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ฉีดโควิดเนาะไม่ได้ไป test คำชมอะไรใครเช็ด test ได้อย่างมากก็คือเช็ค test กับแฟนแล้วก็ test กับตัวเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าถ้าผมให้คะแนนนะตัวนี้คือคือประมาณ แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะ เฉพาะกลิ่นนะ แต่ความทนความอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยคือ เก้า เลยนะ โอเคเลย อย่างดีหมด โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ